ความปลอดภัยในการใช้รถบัสโดยสาร สวัสดีค่ะ บริษัท Budhpintong จำกัด ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานบริการรถรับส่งพนักงานของเรา เพื่อความปลอดภัยในการโดยสาร ทางบริษัท Budhpintong จำกัด ขอแนะนำข้อควรปฏิบัติและการใช้อุปกรณ์ประจำรถบัสดังต่อไปนี้ค่ะ แผนผังรถบัสและตำแหน่งอุปกรณ์ต่างๆบนรถบัส ประตูฝั่งคนขับ ประตูขึ้นลงผู้โดยสาร ประตูกลางขึ้นลงผู้โดยสาร ประตูฉุกเฉิน ตำแหน่งของถังดับเพลิง ตำแหน่งของค้อนกรีดกระจก กล่องยาประจำรถ ความปลอดภัยในการใช้รถบัสโดยสาร การเปิดปิดประตูขึ้นลงผู้โดยสาร ให้กดสวิตช์เปิดปิดที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของคนขับ หากต้องการปิดให้กดสวิตช์เดิมอีกครั้ง วิธีการคาดเข็มขัดที่ถูกวิธี เมื่อนั่งประจำที่เรียบร้อยแล้ว ควรคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งก่อนรถออก หากต้องการลุกออกจากที่นั่ง ให้ปลดเข็มขัดนิรภัยโดยการกดปุ่ม เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน เรามีทางออก 3 ช่องทางคือ 1. ประตูกลางขึ้นลงผู้โดยสาร หากประตูไม่ทำงาน ท่านสามารถบิดวาล์วประตูลมฉุกเฉินตามลูกศร เพื่อปลดแรงดันลม เมื่อสิ้นสุดเสียงลม ใช้มือผลักดันให้ประตูเปิดออก 2. ประตูด้านท้ายตัวรถฝั่งคนขับ ให้ยกฝาครอบขึ้น กดมือจับกลอนประตูลง และผลักให้ประตูเปิดออก ซึ่งประตูทางด้านหลังใช้เป็นทางออกฉุกเฉินจะดีที่สุด 3. วิธีการเปิดช่องระบายอากาศ เพื่อใช้เป็นทางออกฉุกเฉิน ให้หมุนตัวเปิดตามลูกศร หลังจากนั้นให้ดันพัดลมระบายอากาศออก เมื่อเปิดได้แล้วให้ออกไปทางช่องระบายอากาศทันที เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ให้ทุกท่านก้มศีรษะลง และเอามือทั้งสองข้างประคองศีรษะ เมื่อเหตุการณ์ปกติให้กดเข็มขัดนิรภัย แล้วค่อยๆเดินลงจากรถตามช่องทางที่สะดวก วิธีการใช้ค้อนกรีดกระจก ให้ดึงค้อนกรีดกระจกจากที่ยึด ใช้ด้านปลายแหลมกรีดกระจกให้เป็นรอยบรรจบกัน และเคาะกระจกให้แตกตามรอยกรีด วิธีใช้ถังดับเพลิง ยกถังออกจากที่ตั้ง ปลดสลักออก กดมือจับลง และฉีดไปยังฐานของจุดที่เกิดเหตุ กล่องยาประจำรถ มียาพื้นฐานและอุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้น ซึ่งมีการตรวจสอบวันหมดอายุเป็นประจำ นอกจากนี้ในรถบัสของเรายังมีการตรวจสอบจากกล้องเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารขณะขึ้นลงประตูหลัง ในขณะให้บริการ เรามีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ GPS ที่ใช้ควบคุมความเร็วในการขับขี่ของพนักงานขับรถ ขอให้ท่านเดินทางด้วยความปลอดภัยและมีความสุขในการใช้บริการ ด้วยความปรารถนาดีจากบริษัท Budhpintong จำกัด สวัสดีค่ะ